สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ taryuji กับ taryuji Channel นะครับ วันนี้เรายังอยู่ในช่วง ของ Dragon Slayer นะครับ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย Dragon Slayer มันเพิ่งจะอัพ patch ใหม่ถูกไหม อาชีพใหม่ที่มันเข้ามาคือ Samurai นะที่หลายๆคนรอคอยอยู่ถูกปะ แล้วทีนี้ อุ้ย อะไร ก็ถึง ช่วงเวลาของการรีวิวว่า Samurai เนี่ย skill มันมีอะไรบ้างถูกไหม ทีนี้ เรามาดูกับว่า Samurai เนี่ยมันมี2อาชีพคือ1สามารถใช้อาวุธที่เป็นคาตานาได้นะอาวุธที่เป็นดาบ Samurai กับอย่างหนึ่งที่เป็น double halberd คือขวานคู่นะครับ ทีนี้ skill Samurai เนี่ยก็จะมีทั้งหมด6 skill พื้นฐาน4 skill นะ อันนี้ก็จะเป็นโจมตีธรรมดาสวิงฟัน เนาะ อันนี้เป็น Double Shadow เป็น skill ทำมาหากินนะ เราใช้ skill นี้ปุ๊บผลของมันคือ ต่อเนื่องเพิ่มผล Movement Speed ลดลง 20% นะ คือตัวคนที่โดนเนี่ย Movement Speed จะลดลง 20% Sword Cut ก็ไม่มีอะไรก็เป็นการ วาดดาบแล้วก็สร้างคลื่น นะครับ damage 234 อันนี้สร้างพายุ มีโอกาสติดสถานะ Windstorm นะครับ อันนี้ Spin Moon Cut ก็ damage 243 เปอร์ buff ประจำตัวของอาชีพ Samurai คือ เพิ่ม Attack ตัวเอง 5% นะครับ แล้วก็ ในช่วงเวลาที่อันเนี้ยเพิ่ม Attack Speed ด้วยนะครับ Tornado ก็ไม่มีอะไรนะ damage 306 อันนี้ 373 โดยรวมเนี่ย skill ของ Samurai เนี่ยก็แรงพอสมควรพื้นฐาน skill พื้นฐานมันก็มีอยู่3อันถูกไหมก็มีฟัน ประมาณนี้นะ ฟัน3รอบ ทีนี้ไอ้ skill ทำหากินเนี่ยที่ผมพูดเนี่ย มันคือถ้าเกิดว่ามันคือการกดแล้วปล่อยขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราสามารถกด skill ค้างได้นะครับแล้วมันจะปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า SP มันจะหมดหรือว่าเรากด cancel คือปล่อยปุ่มนั่นแหละ นะผลของ skill ก็จะถูกยกเลิกไป แต่ข้อเสียของมันคือมัน cooldown ตั้ง 12 วิเนี่ย สมมุติถ้าเกิดว่าเรากดพลาดอย่างเงี้ย ก็ต้องรอ นะ แต่ มันมีอีกวิธีหนึ่งคือ ถ้าเราใช้อีเนี่ย ฟันธรรมดาครบ 3 รอบเมื่อไหร่เนี่ย ไอตัวเนี้ยจะ reset cooldown ทันทีนะครับ สมมติว่าผมปล่อย และนี่คือต้องรอใช่ไหม แต่ผมฟันธรรมดา 3 ที มันจะ reset cooldown ทันที อย่างเงี้ย สร้างคลื่นดาบออกไป เอาใหม่ เอาใหม่ เรามองไม่เห็น เนี่ย มันก็จะสร้างคลื่นดาบออกไป อันที่สองเป็น Windstorm ก็ไม่มีอะไร สร้างพายุ อันนั้นสร้างคลื่น อันนี้สร้างพายุ อันนี้ จะเป็นการโจมตีใส่พื้นใส่รอบตัวเรานะครับ damage ก็ 243 อันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่า monster ติดสถานะ Windstorm เนี่ย มันจะเป็นการทำให้มันลอยขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง ซึ่งปกติแล้วเราก็ใช้อันนี้ก่อน เราค่อยตามด้วยท่าอีนี้ ตามด้วย Windstorm อี Tornado Cut มันก็จะลอยขึ้นไปอีกทีหนึ่ง ทีนี้อีกหนึ่ง skill DPS ของ Samurai เนี่ยก็คือ อันนี้เลย Four Wind Cut นะ คือการปล่อยคลื่นดาบออกรอบๆตัว อุ้ย อย่างนี้ ถ้าไอ้ท่าเนี้ยเวลาใช้อะคือต้องไปอยู่ ตรงกลางตัว monster อะแล้วมันจะโดนทุกทิศ damage แรงแรงมากนะครับ skill เป็น DPS ที่แรงมาก สรุปแล้วอีกอันนึงก็เป็น buff ธรรมดาเนาะ สรุปแล้ว skill DPS ของ Samurai เนี่ย แรงจริงๆก็มีอยู่2 skill คือมีอันนี้ นะครับ ที่เป็น Blade Shadow กับอีกอันนึงคือ อันนี้ Four Wind Cut นะครับ ทีนี้เรามาดูสายขวานกันมั่งขวานคู่หาก่อน ขวานคู่ ขวานคู่อันนี้ผมก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็โจมตีปกติ3อันเนาะ อันนี้จะทำให้ขยับไม่ได้ถ้าโดนผลของ skill นี้ไปนะครับ Vital Strike อันนี้ก็ทำ damage ธรรมดาปกตินะ อันนี้เป็นเพิ่มสถานะ Pain Symbol ซึ่งคืออะไรไม่รู้ผมยังไม่ได้ลองเล่นขวานเลย อันนี้ buff ของมันเป็น crit damage นะครับ 25 เปอร์ แต่ในขณะที่ของ Samurai เนี่ยเป็น Attack 5 เปอร์นะ อันนี้จะสร้าง damage พิเศษ 60 เปอร์ คือเราต้องใช้ pain ก่อนเพื่อให้มันติดสถานะ แล้วก็ตามด้วยอันนี้นะครับ Phantom Strike ก็ถ้า HP ต่ำกว่า 25 เปอร์จะสร้าง damage พิเศษ 70 เปอร์ นะฮะ ก็ไม่มีอะไรเรามาดูกันดีกว่า นี่ก็ นี่ก็จะโจมตี3รอบปกติ โดยรวมแล้ว skill มันสวยนะผมว่า อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ใช้ skill ยังไม่ได้ ไม่มีขอบเขตเป้าหมายที่ใช้ อันนี้ที่3นะ อันนี้ Cut grass อันนี้คืออันนี้นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยไอ้ skill ของสายขวานเนี่ยจะต้องติดสถานะอะไรของมันก่อนนะ เราถึงจะใช้ของมันได้ อ่ะทีนี้ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนอาชีพ ลองเปลี่ยนดู อ่ะแล้วทีนี้เราก็มาเปลี่ยนอาชีพกันดีกว่าเนาะเมื่อกี้นี้ มันให้เราทำ quest อะไรก็ไม่รู้เดินไปเดินมา ทีนี้มัน เราเลือกได้2อาชีพคือ Swordsman กับ Assassin นะ Swordsman เราจะใช้ดาบคันธนา Samurai ของเรานั่นเอง Assassin เราจะใช้เป็นขวานคู่นะ มันบอกว่า Swordsman นะ Swordsman คือคันตาที่สมบูรณ์แบบและเป็น Swordsman ที่สุดยอดคนหนึ่ง การโจมตีไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้หรือไกล ยิ่งทำให้เกิดการโจมตีที่ไม่มีที่สิ้นสุด ชีด การโจมตีต่อสู้กับมังกรนั้นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป คำถามคือ Warrior อยู่ที่ไหนในเมื่อมึงเขียนคำบรรยายอาชีพสักขนาดนี้ ไม่ต้องการอาชีพอื่นเลยใช่ไหม Assassin Double halberd ที่ดูแสนจะธรรมดาธรรมดานะ แต่กลับมีพลังการทำลายล้างที่มองข้ามไม่ได้ การโจมตีรูปแบบ ไซโคลตอน ทำให้มังกรที่เข้าใกล้จะต้องรู้สึกเสียใจ และการโจมตีที่เหมือนกับสายฟ้าฟาดนี้จะสามารถสังหารมังกรได้ในชั่วพริบตา โดยรวมแล้ว เราก็เอาอะไรดี แต่ผมเล่นแล้วผมชอบ ดาบ Samurai เพราะงั้นผมเลือกเป็น Swordsman แล้วกัน อ่ะ กดยืนยัน สวิงนะครับ skill ใหม่ อ่ะทีนี้เรามาดูเลยดีกว่าว่า ตารางมีอะไรบ้าง อันแรกนะครับที่เป็น Crazy Sword Cut เนี่ย เป็น เพิ่มระยะ 2 เมตรต่อการอัพดาว 1 ดวงนะครับ Attack เพิ่ม 1% มีลด cooldown ลง 4% นะครับ แล้วก็หลังไล่ Movement Speed จะเพิ่มขึ้น 5% ต่อเนื่อง 3 วินาที crit damage เพิ่มขึ้น 2% นะครับ ค่า cri ตัวเองเพิ่มขึ้น 4 แต้ม อันนี้ของ Crazy Sword Cut นะ อ่ะ ส่วน skill อื่น Spin Wind Cut อันนี้ หลังไล่ crit damage เพิ่มขึ้น 5%ต่อเนื่อง 6 วินาที Defense เพิ่มขึ้นประมาณ 0.7% ของ Attack ต่อเนื่อง 6 วิ อันนี้ cri เพิ่มประมาณ 5 เปอร์ ของ Attack ต่อเนื่อง 6 วิ ก็ยังไม่มีอะไรที่ดู ไอ้นี่นะ Spin Moon Cut เนาะ ลดลง cooldown 3 วินาที crit damage เพิ่มขึ้น 1% ค่า cri เพิ่มขึ้น 3 เปอร์ อันนี้เป็นรัศมีขอดรัศมีเขตความแสง AOE เพิ่มขึ้น 0.4 เมตร ก็นิดเดียวเองนะ เราไปดูต่อไปดีกว่า อันที่เป็น buff Attack เพิ่มขึ้น 1% crit damage ที่ได้รับลดลง 5 เปอร์ ในช่วงเวลานี้ ค่าอะไรไม่รู้ว่าเพิ่มขึ้น 3% ค่าอะไรก็ไม่รู้ Max HP เพิ่มขึ้นพิเศษ 1 เปอร์ แทนที่จะเป็น buff เพิ่ม attack ไอเออ attack speed อะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ อันนี้ Hurricane Cut ลดลง cooldown 4 วิอี4 เปอร์ จะได้รับ chain damage 210%ของ Attack crit damage ส่วนใหญ่มีแต่ crit damage นะของ skill ของ skill อันนี้นะ อ่านสุดท้าย ระยะยิงเพิ่มขึ้น 1 เมตร เวลา cooldown ลดลง 4% แล้วก็มีดูดเลือด ผล slow ท่านี้เพิ่มขึ้น 0.7 วินาที ดูดซับความเสียหายที่เกิดจากการโจมตี 1% เพิ่มเลือด โอ้ งั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราทำ damage ได้เยอะๆ แล้วก็ยิ่ง ฮิวได้เยอะสินะ อ่ะทีนี้เรามาดู skill ที่มันเปลี่ยนไปดีกว่านะ อ้าว แล้วทำไมใช้ skill ไม่ได้ ลงมาก่อน อ้าว เป็นไรอ่ะ เกิดค้าง อ๋อเนี่ยมาละ อันนี้เป็นการโจมตีปกตินะ อันนี้ก็ปกติ จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเรามาดูอันนี้ก็ได้ ก็ยังปกตินะ พายุมันจะสูงขึ้นเล็กน้อยนะ อ๋อ อันนี้ดูเหมือนจะสูงขึ้นด้วยนะครับ ผมว่า ทีนี้ก็มาดูนี่ ก็ดูเหมือนกว้างขึ้นนิดนึง อันนี้เหมือนเดิม อู้ อันนี้สวย skill นี้สวยอยู่ buff ก็คงไม่มีอะไร อ่ะ ก็ประมาณนี้กับ skill ของ Swordsman นะ เดี๋ยวผมลอง reset ไปเป็น Assassin ดู อ่ะ ใส่ขวานลงไป Assassin skill Destroy อันนี้ก็จะมีระยะยิงเพิ่มขึ้น 0.5 ลดลง cooldown 4 วิ แล้วก็ crit damage เพิ่มขึ้น 2% นะ Cut Grass ไอ้ท่านี้คือท่าไหนว่า ไอ้ท่านี้ลดลง cooldown 4 วินะไม่ใช่4 วิ 4 เปอร์ นะ ค่าความเสียหายเพิ่มขึ้นทุกๆ ทุกๆวินาทีเพิ่มขึ้น 0 145% หลังไล่ท่านี้ คีเพิ่มขึ้นประมาณ 5 attack 5 เปอร์ ที่เพิ่ม 5% ของ attack โอ้ยอ่าน เพน ไอที่ทำให้ติดสถานะ ลด cooldown มี attack อี crit damage เพิ่มขึ้น แล้วก็มี LE เพิ่มขึ้นนะ buff attack ค่าอะไรไม่รู้แล้วก็ HP อันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมกับท่านั้นเลยเนาะ cooldown เท่าเดิมอี cooldown ลดลง 4% ค่าความเสียหาย crit damage อันนี้ก็เอ๊ะดูเหมือนกันเลยหรือเปล่าวะ แลดูจะคล้ายๆกันกับของอันนั้นเลยเนาะ ทีนี้เรามาดูว่าความแตกต่างของแต่ละ skill เป็นไง โจมตีปกติ อู้ อันนี้ LE เพิ่มขึ้นอย่างเยอะนะ เนาะ <coughs> ก็สวยนะผมว่า อู้ โดยรวมแล้วถือว่า skill อลังการขึ้นพอสมควรเนาะโดยเฉพาะท่านี้ชอบอะ สวย อันนี้ก็โอเคใช้ได้อยู่นะ แล้วทีนี้คือผมจะรีกลับไปคงไม่ได้แล้วใช่ไหม ทุก24ชั่วโมงใช้ได้แค่หนึ่งครั้งงั้นผมก็ต้องรอพรุ่งนี้แล้วล่ะ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปเล่นสักนิดนึงกับอาชีพขวานเนาะ ไปไหนดีอะ วันนี้ โอ้ย ปากเปื่อยเนาะเวลาพูดแล้วแบบ รับ quest แป๊บหนึ่ง อ่ะเข้าไป เอา เดี๋ยวจะตายเอาอันนี้แล้วกัน ไม่เคยเล่นขวานด้วยเรื่องของเรื่อง จะเป็น ไอ้ถ้าไปกินนี้ที่เราตีที่เรานี้มันไม่ได้เหมือนกับเป็นแค่จุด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  เอ๋ มันหายตัวได้ด้วย ก็โอเคอยู่นะ หายตัวได้ เราสูญเสียสถานะ full strike ไปเรียบร้อยแล้ว มันติดสถานะ full strike ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ตามมาเต็มเลย อู้ อู้ รัวแท้ อู้ สมแล้วที่เป็นนักฆ่า skill เจ้ารัวมากเลยแหละ นะแล้วนี่คือทำไมไม่ตี แต่ถึงงั้นก็เถอะผมมีความรู้สึกผมชอบไปนั่นมากกว่า แต่ก็แล้วนะแล้วแต่คนเล่นเนาะ แต่ว่า skill ขวานก็แรงอยู่นะขวานคู่ นะครับก็คงจบเท่านี้แล้วกันกับการรีวิว กับการรีวิวคาถนาเนาะ อันนี้เป็นเหมือนเดิมละ เยอะขึ้นจริงด้วย โอเคพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะได้เล่นตัวนี้ต่อหรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยาก ดูว่ามันจะไปถึงไหนก็เชิญ Subscribe กันหน่อยนะครับแล้วก็ใครชอบหรือไม่ชอบคลิปยังไงเสนอแนะกันได้นะเผื่อบางทีผมเอาไปแก้ไขได้นะครับ โอเคพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ แค่นี้ก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ บ๊ายบาย